ตัวอย่างของที่ดินที่เป็นของรัฐและ
ครับ
อ่า
ตามไปหลอกหลอนคนที่ช่อที่รัฐ
เออ
อ่า
ผมเรียกว่าช่อที่รัฐนะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย
เราเห็นเอาในยุคสมัยร่วมสมัยนะ
ครับ
ครับ
ก็อย่างเช่นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ไอ้นี่ทันไอ้นี่ทัน มีผลต่อการเมืองเลยเนี่ย
อ่า
มีผลทำให้ล้มรัฐบาลคุณชวนหลีกภัย
อ่า
ที่ดินที่กลุ่มสิบหกนะเอาไปทำเอกสารปลอมไป
แบงค์ อ่า
อ่า
ยื่นกู้ บี บี ซี
ทั้งทั้งที่แบบไอ้ที่ดินตาม
เป็นที่สาธารณะ
ที่ดินแบบไม่ได้
หนองน้ำ
หนองน้ำแต่ได้รายได้ดีได้เงินดีเงินกู้ดี
ที่สาธารณะ แล้วไปออกโฉนด
เออแล้วมากู้
นะ สุดท้ายไปกู้จนกระทั่งแบงค์ล้ม
แล้ว เออ
ก็สุดท้ายเนี่ยพรรครัฐบาลสมัยคุณบรรหารก็ล้ม
ล้มเหมือนกันนะ
คดี บี บี ซี แบงค์ล้มแต่คนที่เอาที่ดินไปตึง ได้เงินปัจจุบันยังทรงอำนาจอยู่ในรัฐบาลปัจจุบันก็มี
นอกจาก บี บี ซี
เออ
อันภัย
ขยับต่อมาที่ดินอันพายของคุณยายเนื่อมชำนาญซากศักดาเนี่ยนะ
อ่า
อ่า
ที่ไปบริจาคให้วัดธรรมิการามที่ประจวบ
อ่า อ่า
นะ เจ็ดร้อยกว่าไร่
อันนั้นก็มีโฉนดชัดเจน
ครับ มีเพราะว่านั่นน่ะเสร็จแล้วเนี่ยใช้อำนาจความเป็นรัฐมนตรีบอกว่าวัดห้ามถือครองเกินห้าสิบไร่
เออ
อืม
อ๋อ
ก็เลยบอกให้มูลนิธิเอาไปขาย
วัด
อ่า
เอาไปขายเอาโอนมามูลนิธิก่อน
หาย
อ่า
มูลนิธิเอาไปขายซึ่งไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของคุณยายเนื่อม
อ่า
นะก็เลย อธิบดีกรมที่ดินคนก่อนนู้นนะฮะบอกว่าสั่งให้เพิกถอน
ครับ
อ่า
อืม
ปรากฏว่ารองปลัด
ครับ
นะชื่อยงยุทธ
อืม
ติยะ
ติยะ
วิชัยดิษฐ์
เอาวิชัยดิษฐ์
อ่ายงยุทธวิชัยดิษฐ์
นะยงยุทธวิชัยดิษฐ์เนี่ย
วิชัยดิษฐ์
ไปทบทวนการถอน
อืม
จนกระทั่งพอหมดอำนาจปั๊บเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีทางการเมืองจำคุกสองปี
อ่า ครับ อ่า
จำได้ไหมฮะ
มีผลเลย
นี่นี่ผมฟังปุ๊บเนี่ยใครครอบครองที่หลวงนะ
อ่า อ่า
แล้วมันเป็นที่หลวงเนี่ย
อ่าเอาเอาอีกเคสไหม
มันเจอมรสุมทุกคน
อีกเคสหนึ่งคือที่ดินถนนรัชดา
อ่าอ่า
เออ
เจ็ดแปดร้อยไร่นะ
อ่าอ่า
อ่าตอนของกองทุนฟื้น
ซอยเตรียมร่วมมิตรเลยนะ
อ่ากองทุนฟื้นฟู
กองทุนฟื้นฟู
อ่า
สถาบันการเงินน่ะที่ตอนนั้นแบงก์ล้มต่างๆเนี่ยตอนต้มยำกุ้ง
ใช่ ถูกต้อง
ยึดมา
เขาก็ยึดมาอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเ
อืม
ครับ
พราะธนาคารแห่งประเทศไทยต้องรับผิดชอบนะ
เออ
ถือครองอยู่โดยกองทุนฟื้นฟู
เสร็จแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยโดยกองทุนฟื้นฟูจัดประมูลมี
อืม
ครับ
เจ้าเดียวเข้าไปประมูล
<laughs> คุณคุณหญิงพจมาน
อ่า
นะ แล้วก็เลยสุดท้ายก็เป็นที่มาที่ทำให้คุณทักษิณโดนคดีแรก
<laughs> นั่นไงนั่นไง
โอ้ยมันบอกเงี้ยที่คุณเล่ามาทั้งหมดอะที่ดินหลวงนะใครถือครองก็ของร้อน
เออ
อ่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอีกของคุณกนกคุณปรีนา
คุณปวีณา เออ
ปรีนาไกรคุปอ่ะ
เออ อ่า
ใช้กฎหมายจริยธรรมคนแรกนะ
ที่สปก อ่าคนแรก
เออ
แม้กระทั่งแม่คุณธนาธรต้องยอมคืน
ต้องยอมคืนนะ
อ่าแล้วก็มีคุณกนกวรรณ
<laughs> คุณกนกวรรณอีก
อ่าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาในอดีตนะ
เออ
อืม
พ้นจากตำแหน่งเลย
และที่สำคัญคือยังมีสสถือครองแบบนี้อีกเยอะมากนะเพราะเรื่องที่ดินเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ
โอ้
ไม่ง่าย
ใครแบบครองที่ดินหลวงใครยึดที่ดินรัฐเนี่ย
อืม
มีอันเป็นไปทั้งเรื่องส่วนตัวและการเมืองทั้งสิ้นนะฮะ
อืม